คุณผู้ชมครับ รถไฟฟ้ากำลังมาครับ มาจากสถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่า National Telecom นะครับกำลังมุ่งหน้ามาสถานีหลักสี่ครับผม และถ้าใครอยู่สถานีนี้สามารถต่อไปยังรถไฟฟ้าสายสีแดงได้นะครับ ไปทางดอนเมืองรังสิตหรือว่าวัดเสมียนนารีอะไรอย่างเงี้ยได้ กับบางซื่อก็ได้มาแล้วครับผมกำลังลอด ครับดูได้ว่าเป็นยังไงนะครับโอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห คืบคลานเข้ามา คืบคลานเข้ามา มาแล้วครับ โอ้โหมืดมืด มาแล้วครับรอดมาแล้วครับโอเค โอเคครับผม ไปไปขึ้นรถกันครับ สนับสนุน สถานที่เอื้อเฟื้อสถานที่โดย ไอ ที Square หรือหลักสี่พลาซ่าครับผมขอบคุณครับ